สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านขนมหวานพระเครื่องนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูพระของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เบอร์โทรร้านนะคะ ศูนย์หกสี่สี่สี่หนึ่งเก้าแปดเจ็ดแปด นะคะ หรือว่าจะเอาเบอร์นะคะ ไปแอดช่องไลน์ช่องเบอร์โทรไลน์ได้เลยนะคะ หรือว่า คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้ได้เลยนะคะ สแกนไลน์กันง่ายๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูรุ่นนี้กันนะคะ เป็นเหรียญมหาโชคนะคะ อายุวัฒนมงคลปี สองห้าหกสาม นะคะ พิธีปลุกเสกใหญ่นะคะ ณ พระธาตุพนมนะคะ ในพิธีอัญเชิญปรียอดทองคำนะคะ วันนั้นท้องฟ้าแจ่มใสมากเลย แต่หลวงปู่บอกให้ลูกศิษย์นะคะนำร่มไปด้วยนะคะ ในท่ามกลางพิธีเกิดฝนตกจึงมีหลวงปู่รูปเดียวนะคะ ที่ไม่เปียกฝนนะคะ และเกิดปรากฏการณ์นะคะ เงาพระธาตุขึ้นซ้อนกันนะคะ ที่ด้านบนท้องฟ้านะคะ ประมาณ ห้า นาที แล้วก็จากนั้นนะคะ ก็กลับมาปลุกเสกณโบสถ์วัดโพสีสะอาดนะคะ ทั้งหมด เก้า วัน เก้า คืนนะคะ ปิดโบสถ์ปลุกเสกกัน เก้า วัน เก้า คืนเลยนะคะ รุ่นนี้ติดหนึ่งในสามนะคะ อยู่อันดับสามนะคะ รุ่นที่นิยมของหลวงปู่เลย ในระหว่างที่หลวงปู่เข้าไปในโบสถ์วัดโพสีสะอาดนะคะ ระหว่างที่จะไปปลุกเสกนะคะ หลวงปู่ท่านได้พกไฟฉายไปด้วยทั้งที่ท่านแทบจะไม่เคยหยิบไฟไฟฉายเลยนะคะ พอเสร็จพิธีดับเทียนชัยเสร็จแล้วนะคะ เกิดไฟดับทั่วบริเวณนะคะ มีแต่มีความมืดมิดหมดเลยนะคะ ท่ามท่ามกลางความโกลาหลนะคะ แล้วหลวงปู่ก็ได้สร้างปาฏิหาริย์นะคะ ไฟสว่างวาบขึ้นนะคะ หลวงปู่เปิดไฟฉายขึ้นนะคะ ในในขณะที่ไฟดับนะคะ ซึ่งทุกคนก็ต่างหัวเราะกันแล้วหลวงปู่ก็หัวเราะด้วยนะคะ ซึ่ง รุ่นนี้ดีจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าติดหนึ่งในสิบอยู่อันดับสามนะคะ ซึ่งมีผู้นิยมอันดับสามเลยนะคะ นี่นะคะ ภาพพิธีในงานนะคะ ที่หลวงปู่เปิดไฟฉายนะคะ ทุกคนก็ตกใจกันนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ท่ามกลางที่หลวงปู่ไปปลุกเสกนะคะ เราก็จะเห็นเงาลางๆตรงนี้ แต่ว่าไม่น่าจะเห็น เพราะว่า แม่คะเห็นไหมคะ มีเงานิดหน่อยนะคะ ที่เป็นระหว่างตรงนี้นะคะ นี่เลย รุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าเก็บอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นรุ่นที่น่าเก็บอีกรุ่นหนึ่ง เพราะว่าเป็นเหรียญมหาโชค หลวงปู่ศิลาสิริจันโทจัดสร้างปี สองห้าหกสาม นะคะ จัดสร้างรวมทั้งหมด หนึ่งหมื่น เหรียญนะคะ จัดสร้างตอกเหรียญก่อน ตอกโค้ดก่อนนะคะ โค้ดเลข โค้ดเลขก่อนนะคะ แล้วก็มาตอก รวยรวยรวย แล้วก็เฮงหมื่นเรื่องโคตรโชคดี แล้วก็หกหลกซิ่วได้ ทีหลังนะคะ ก็คือจะสร้างเหรียญก่อน แล้วก็สร้างเหรียญพร้อมกับยิงเลเซอร์เลขเหรียญนะคะ แล้วค่อยมาตอกทีหลัง เลขจึงสลับกันไม่มี ไม่ได้เรียงกันนะคะ เหรียญแรกนะคะที่ ที่จะให้ดูในวันนี้นะคะ เป็นเหรียญมหาโชคต่อโค้ดรวยสามตัวนะคะ เหรียญนี้นะคะจัดสร้างอยู่แค่ หนึ่งพัน เหรียญเท่านั้นนะคะ จัดสร้าง หนึ่งพัน เหรียญเป็นเนื้อทองแดงของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ ต่อโค้ดรวยรวยรวยนะคะ ต่อโค้ดรวยรวยรวย โค้ดด้านหลังเลขสามศูนย์หกแปดนะคะ สามศูนย์หกแปด เพราะว่าเขาจะละสร้างเหรียญก่อนแล้วก็ โค้ดมาพร้อมกับเหรียญนะคะ แล้วก็มาต่อ โค้ดด้านหน้าทีหลังนะคะ เลขจึงไม่ตรงกันนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากเหรียญนี้นะคะ ต่อโค้ดรวยสามรวยเลยนะคะ สวยคมกริบเลยนะคะ เหรียญมหาโชค รุ่นนี้นะคะ ต่อโค้ดรวยนะคะ มีแค่สักหนึ่งหนึ่งหนึ่งพันองค์เท่านั้นนะคะ แม่ค้าจะลิ้นพันกันอยู่เรื่อยเลย มีแค่ หนึ่งพัน องค์เท่านั้นนะคะ ต่อโค้ดรวยสามโค้ดนะคะ แม่ค้าเปิดอยู่นะคะ แม่ค้าเปิดอยู่นะคะ เหรียญนี้นะคะ เอา เก้าพันห้าร้อย บาท เก้าพันห้าร้อย บาท รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะคะ นี่นะ รวยรวยรวยนะคะ ต่อไปเรามาดูรุ่นนี้ เหรียญนี้นะคะ เฮงหมื่นเรื่องนะคะ ต่อแค่ สามพัน เหรียญ มีแค่ สามพัน เหรียญบนโลกเท่านั้นนะคะ เฮงหมื่นเรื่องนะคะ นี่นะ สวยเลยนะคะ โค้ดนะคะ ห้าแปดสองแปด นะคะ ห้าแปดสองแปด นี่นะคะ มีมหาโชคแล้วก็พิเศษด้านหลังนะคะ ยันตรงนี้นะคะ ด้านหลังเป็นยันของเหรียญรุ่นหนึ่งที่หลวงปู่เอามาใช้ในเหรียญมหาโชคนะคะ เป็นเหรียญยันรุ่นหนึ่งนะคะ เอาเหรียญ เอายันรุ่นหนึ่งมาใส่ในเหรียญมหาโชคนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เหรียญรุ่นหนึ่งของหลวงปู่นะคะ เนื้อเงินหลักล้านนะคะ เนื้อทองแดงหลักแสนนะ แพงมากเลยนะคะ เอายันของเหรียญรุ่นหนึ่งมาใช้ในเหรียญมหาโชคนะคะ ต่อไปนะคะ มาดู โคตรโชคดีนะคะ เหรียญโคตรโชคดีของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ สร้าง สามพัน เหรียญเหมือนกันนะคะ สร้าง สามพัน เหรียญเหมือนกัน นี่นะคะ องค์นี้โค้ด เจ็ดห้าสองเก้า นะคะ เจ็ดห้าสองเก้า สวยงามมาก แม่ค้าเปิดอยู่นะคะ เหรียญโค้ดรวยรวยรวย เก้าพันห้าร้อย นอกนั้นนะคะ องค์ละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ สองเหรียญนี้นะคะ เหรียญละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เฮงหมื่นเรื่องโคตรโชคดี เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รวยรวยรวยนี่สร้าง หนึ่งพัน เหรียญนะคะ แล้วก็อย่างละ สามพัน เหรียญเขาจะมีต่อโค้ดรวยรวยรวย เฮงหมื่นเรื่องโคตรโชคดี แล้วก็หกลกซิ่วนะคะ รวมทั้งหมดหมื่นเหรียญนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครสนใจรุ่นนี้นะคะ ติดต่อแม่ค้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ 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 หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด แปด ได้เลยนะคะ รับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพ มีบริการเก็บเงินปลายทาง มีจัดส่งให้ต่างประเทศนะคะ แล้วก็มีบริการจัดหาพระของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทให้รุ่นอื่นด้วยนะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ